สวัสดีสบายดีพี่น้อง เริ่มแห้งเลยพี่น้องเส้นทาง สวัสดีวันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อวันนี้เด้อ วันนี้วันเสาร์วันที่ห้านะพี่น้อง ก็เป็นเดือนแปดหรือว่าสิงหาคมนะพี่น้อง เงียบเงาพี่น้องไก่หากระย่างขึ้นมาตาเนาะ ไก่ย่างเบิ่งย่างลง เพิ่งแดดเลยพี่น้อง เพิ่งแดดมื้อนี้แหละเห็นแดดมื้อนี้แหละเมื่อวานนี่ก็แดดอยู่ครับแดดหน่อยเดียวเนาะแล้วก็ตอนค่ำๆก็ตกอีก ฝนก็ สิมาตักเครื่องก่อนพี่น้องซักผ้าไว้แต่เมื่อคืนเนาะเมียซักผ้าไว้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงเลยพี่น้อง หมดคือขึ้นมา ฝนสิตกอีกบ่นี่ ความเชื่ออันตามโบราณเขาเจ้าเนาะโบราณเขาเจ้าเว้า อ่าหมด ขนไข่ใหญ่ห้างเนาะ ฝนก็กำลังสิตกเขาเจ้าว่า อยากเข้าเพื่อนเลยลูกน้องก็ เอ่อไก่ที่ลั่งอันที่เว้าอันนั้นเด้อนี่คนที่เข้ามาใหม่เนาะยังบ่ฮู้เนาะ อันนี้บ่แม่นบ้านของไก่เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเรือนของไก่เนาะ เป็นบ้านพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเนาะหรือว่าเรือนพ่อเฒ่าแม่เฒ่านั่นเอง ส่วนไก่กับเมียยังบ่มีหยังเป็นของตัวเองเลยพี่น้อง อาศัยอยู่นำเพิ่นเนาะ มีแต่อ่าเฮาอยู่เฮานอนก็อยู่นอนเรือนเพื่อนเพิ่นเนาะพ่อเฒ่าแม่เฒ่า มีแต่เฮา ซื้ออยู่ซื้อกินแล้วก็อ่ารับผิดชอบเนาะ ในเรือนเนาะ รับผิดชอบในเรือนแนวใดบ่ก็คือแบบว่า มีนั่นมีนี่เนาะในหมู่บ้านเราสิมี เก็บกันไฟบ่หรือว่าเก็บค่าทางบ่เก็บค่าวัดบ่เนาะ เก็บค่าไฟค่าน้ำเนาะก็สิเป็นไก่กับเมียเนาะ รับผิดชอบในส่วนนี้เนาะพี่น้อง อันนี้ไก่เว้าให้คนนั้นที่เขาเพิ่งเข้ามาใหม่เด้อเพราะว่าบางคนก็ยังบ่ฮู้เนาะบางคนว่าโอ้ไก่บ่ไก่คือรวยแท้ว่า โอ้ไก่บ่ได้รวยเด้อไก่บ่ได้มีหยังเนาะอ่านำเบิ่งคลิปไก่เก่าๆอ่าคลิปเก่าๆเนาะที่ไก่ถ่ายหลายปีก่อนเนาะ สองสาม ปีก่อนเนาะ ไก่บ่ได้มีหยังดอก พ่อแม่ไก่ก็ลำบากเนาะไก่มีเรือนอยู่ก็ อ่าหากันแล้วก็หวังได้นี่แหละเนาะว่าก็มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์เนาะจังแล้วไก่ไปทำงานอยู่กรุงเทพกันตั้งหลายปีเลยพี่น้องเอ้ย ประมาณหกเจ็ดปีพู้นเลยไก่ยังบ่แล้วเฮือน หกเจ็ดปี แม่ก็ กับพ่อก็ ไปรับจ้างดำนาหรือว่าตัดอ้อยเนาะ อ่าช่วงหน้าฝนนี่ก็ไปดำนารับจ้างเนาะอ่าแล้วก็ช่วงหน้าแล้งเนาะก็สิไปตัดอ้อยอยู่อยู่แถวภาคอีสานของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ มันสิมีตัดอ้อยเนาะ เออว่าบางคนก็เออ ไก่ที่มาเว้าเพื่อหยังเนาะเพื่อให้เขาสงสารบ่หรือว่าให้เขาเห็นใจบ่คนอื่นเห็นใจบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ อ่า หลายคนเนาะ หลายความคิดเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดสิคิดจั่งใดก็ตามเนาะแต่ความคิดของไก่ไก่ยืนยันเนาะ ไก่ยืนยันก็คือไก่อยากเว้าให้อ่าท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะอยากให้รู้จักไก่เนาะ กว่าเก่า ไก่ยืนยันแนวนั้นเนาะแต่ส่วนคนใดเนาะสิคิดแบบใดเนาะก็ไก่ห้ามความคิดเพิ่นบ่ได้ดอก เครื่องสองตะกร้าพี่น้อง ตากก่อน ตากเครื่องก่อนพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องสวัสดีเด้อท่านผู้ชม เบิดทุกคนเนาะสวัสดีอีกเทื่อเด้อ บางคนเนาะก็ยัง บ่เข้าใจเนาะก็ที่เรื่องลูกเนาะออโต้เนาะพี่น้อง ลูกเป็นตาซังปานนั้นเนาะบ่คิดฮอดได้บ่เนาะบางคนก็ ก็สิคิดอันนั้นเนาะพี่น้อง คิดฮอดพี่น้องเรื่องคิดฮอดเนาะ แต่ไก่ ต้อง กับเมียก็ต้องมาหาเงินเนาะอ่าเพื่อเลี้ยงครอบครัวเนาะ แล้วไก่เป็นหยังจึงกล้าปะเนาะก็เพราะว่า ไก่ อ่า รู้แล้วก็ เชื่อมั่นเนาะว่า แม่ของไก่เนาะ เลี้ยงหลานได้ดีกว่าไก่อีกด้วยซ้ำไปเนาะ นั่นแหละไก่ถึง กล้าเอ่อปะลูกเนาะหรือว่าให้อยู่กับย่าเนาะ ถ้าเป็นอ่าพี่เลี้ยงบ่ อ่าหรือว่าแม่เลี้ยงบ่พี่เลี้ยงเนาะถ้าเราสิจ้างมาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เราจ้างมาก็ได้ดอกแต่เราก็ บ่มั่นใจเนาะบ่แม่นว่าบ่ เชื่อใจเนาะคือเราบ่มั่นใจใน อ่าแม่บ้านหรือว่าพี่เลี้ยงเนาะที่เราสิจ้างมาเนาะ จ้างมันก็บ่ได้แพงปานใดดอกพี่น้องเอ้ย เดือนละล้านกีบล้านกีบก็ตกเป็นเงินไทยก็คือเงินเฟ้อตอนนี้เนาะ อ่าไล่หาศูนย์ซะเนาะก็สิสองพันบาทเองพี่น้องเดือนหนึ่งเขาจ้างเนาะ ถ้าเป็นเงินกีบก็หนึ่งล้านเนาะ เท่านั้นแหละพี่น้อง เราก็มีแต่มีโอกาสเราหรือว่ามีเวลาเนาะเราก็เมือยามลูกเราเนาะแล้วก็เมือจอบเราเนาะหรือว่าบ้านเราก็เมือเยี่ยมเมือยามหั้นแหละ ส่วนปู่กับย่าเพิ่นเนาะ ไก่มั่นใจว่าเพิ่นจั่งใดเพิ่นก็เลี้ยงได้ดีกว่าเราอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เลี้ยงลูกมาก็หลายคนเนาะพี่น้องบ่แม่นสิเลี้ยงแต่ไก่บ่แม่นสิเลี้ยงแต่หลานเนาะ พ่อแม่ไก่เนาะมีลูกสี่คนพี่น้อง เอ้ยห้าคนพี่น้อง ห้าคนเป็นหยังเนาะบางคนก็ยังบ่รู้เนาะห้าคนไปไสนะ อีกคนหนึ่งเสียพี่น้อง คืออ้ายของไก่หรือว่าพี่ชายของไก่เองเนาะ เป็นคนโตนะพี่น้องที่จริงน่ะไก่เป็นคนที่สองนะพี่น้อง แล้วทีนี้ไก่เสียอ้ายไปเนาะหรือว่าเสียพี่ชายไปเนาะก็ไก่เหลือก็เลยเป็นคนคนโตเนาะบัดทีนี้ไก่ก็เลยแบบต้องดิ้นรนกว่าน้องๆเว้าง่ายๆคือแบบผู้ใดเป็นเอื้อยหรือว่าผู้ใดเป็นอ้ายเนาะก็สิเมื่อยกว่าน้องอยู่แน่นอนเนาะพี่น้องหลายๆคนเนาะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะผู้อ้ายผู้เป็นเอื้อยเป็นอ้ายเนาะสิเมื่อยกว่าน้องอีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็สิมีอยู่เนาะก็บ่หลายก็สิว่าอ้ายกับเอื้อยกันเมื่อยกว่าก็มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องในโลกนี้มีคนตั้งหลายร้อยล้านคนเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิมีผู้เมื่อยแหน่ผู้น้องเมื่อยแหน่ก็มีเนาะจั่งใดก็ตามเนาะพี่น้องเนาะไก่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณเอื้อยอ้ายและก็พ่อแม่ป้าลุงเอื้อยน้องที่อยู่เบื้องหลังไก่หรือว่าที่คอย support ไก่แล้วก็คอยเป็นห่วงไก่เนาะไก่ขออวยพรอวยชัยเนาะให้ท่านจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองมาหน้าเนาะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครอบครัวของท่านเนาะไก่ก็บ่มีหยังหลายสิติสิเว้าเนาะพี่น้องเนาะไก่มีแต่สิเว้าให้พี่น้องฟังก็ส่ำนี้แหละเพราะว่าบางคนก็ยังบ่เข้าใจเนาะบางคนก็ยังคิดว่าอืมไก่คือกล้าถิ้มได้ลงคอเนาะอืมอ่าพ่อแม่ก็บ่มีไผอยู่นำเนาะแล้วก็ยังเอาลูกมาให้อีกเขาก็สิว่าแต่บางคนก็ยังบ่กล้าเว้าเนาะมันก็คือนี่แหละคือไก่เว้าไปหั้นแหละเนาะพี่น้องมันจำเป็นพี่น้องเนาะบ่มีผู้ใดดอกที่อยากอ่าห่างลูกหรือว่าถิ้มลูกเนาะอันนี้เราบ่ได้ว่าสิสิปะสิถิ้มแต่นี่เราก็คอยอ่าเป็นห่วงและดูแลดูแลห่างๆเนาะพี่น้องเนาะอ่าเกิดหยังขึ้นหรือว่ามีหยังให้ช่วยเนาะเราก็บ่ได้อยู่ไกลปานใดเนาะพี่น้องเราก็แล่นรถไปเมือบ้านก็บ่เกินชั่วโมงหนึ่งพี่น้องก็ฮอดเราก็สมัยนี้มันก็ สื่อสารกันน่ะแบบว่องไวนะพี่น้องเนาะคือแบบจับโทรศัพท์มาก็เราก็รู้แล้วว่าผู้ใดเป็นหยังเฮ็ดหยังอยู่อยู่ไสอยู่หั้นเนาะมันบ่คือแต่กี้เดะพี่น้องบ่คือสมัยแต่กี้เนาะพี่น้องเนาะเราอยากเบิ่งหน้ากันก็ได้ซุมื้อนี้โทรวิดีโอคอลเอาเนาะคือสมัยก่อนช่วงไก่ไปทำงานอ่ากรุงเทพเนาะประเทศไทยนั่นแหละช่วงแรกๆเนาะสมัยไก่เว้านี่สมัยไก่เองเด้อแต่สมัยก่อนอาจจะยังบ่มีอ่าไก่รับโทรศัพท์ไปรับโทรศัพท์นี่ต้องไปรับอ่าอ่าอยู่อีกบ้านของเขาเจ้าเนาะบ้านอีกหลังหนึ่งเนาะหรือว่าในหมู่บ้านนั่นแหละก็ต้องเสียค่าโทรเดะพี่น้องเอ้ยที่จริงคนทางกรุงเทพโทรมาก็บ่ได้เสียเงินเนาะแต่เราไปรับอั่นรับสายอ่ารับสายเอาโทรศัพท์เขาเจ้าไปรับสายเนาะพี่น้องก็ต้องเสียเงินเนาะครั้งละตอนนั้นบ่รู้จำจำจำบ่ได้เนาะน่าสิอยู่ครั้งละสิบพันกีบพี่น้องสิบพันกีบก็แพงเดะพี่น้องช่วงนั้นเนาะอ่าประมาณสิบปลายปีที่แล้วประมาณนี้แหละไก่ไปทำงานนั่นประเทศไทยครั้งแรกนั้นปีปีสองพันแปดพี่น้องครั้งแรกในชีวิตเนาะสองพันแปด สองพันเจ็ดนี่ก็ยังเรียนหนังสืออยู่สองพันแปดเนาะเอ้ยสองพันแปดนี่ก็อยู่กรุงเทพแล้วไปอยู่กรุงเทพสองพันเจ็ดท้ายท้ายเดือนสองพันเจ็ดเนาะบ่ท้ายเดือนไหมช่วงอันท้ายปีเนาะก็อยู่ประมาณเดือนกันยาเนาะไก่ไปทำงานอยู่อ่ากรุงเทพประเทศไทยเนาะบางบัวทองครั้งแรกครั้งทำอิฐเนาะก็ไปบางบัวทองเนาะนั่นแหละช่วงอันช่วงปีสองพันเจ็ดนั่นแหละพี่น้องก็ตอนนี้ก็สองพันยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบปลายปีแล้วพี่น้องยี่สิบห้า ยี่สิบหกปีเลยของไก่ไปทำงานอันตั้งแต่อายุไก่สิบปลายปีสิบปลายปีแบบไก่ก็ตัวน้อยๆนะพี่น้องไก่ตัวน้อยๆเนาะน้อยแบบอันน้องชายไก่เนาะเอาแม็กนั่นแหละแต่ไก่ก็บ่ได้สูงส่ำเอาแม็กเดะพี่น้องแต่กี้แต่ก่อนไก่ก็ง่ายๆคือไก่ไปใหญ่อยู่กรุงเทพเดะพี่น้องไก่ในหมู่บ้านนั้นถามว่าพี่น้องไก่ขี่รถจักรเนาะหรือว่ามอไซค์น่ะขาไก่บ่ได้ถึงเดะพี่น้องไก่สตาร์ตเครื่องก็ไก่ต้องอ่าเอาขาตั้งลงเนาะเอาขาตั้งลงแล้วไก่จั่งยันแล้วเอาขึ้นไปก็บิดไปเลยพี่น้องคนในหมู่บ้านคิดว่าไก่สิบ่ใหญ่พู้นแหละไก่น้อยนะเอาล่ะพี่น้องก็เฮ็ดให้ท่านผู้ชมเนาะอ่าถ้าไก่เฮ็ดให้ท่านผู้ชมท่านใดเนาะมาเสียเวลาก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อที่มาฟังเรื่องแบบนี้หรือว่าไร้สาระของอันบางคนเนาะอ่าแต่ก็สิเป็นความรู้เนาะสำหรับคนที่อยากรู้ส่วนเรื่องส่วนตัวของไก่เนาะพี่น้องถ้าไก่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงเด้อสบายดี